السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وتدبروا من آياته الله بقوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم พี่น้องที่รักและเคารพ ชุกรแด่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอบคุณที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังทรงทำให้พวกเรานั้นยังมีลมหายใจ หนึ่งในสิ่งที่ผมและพี่น้องควรตั้งคำถามนั่นก็คือวันนี้นะครับเราได้พิจารณาในสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเองหรือสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวอย่างไรบ้าง นะครับ นั่นหมายความว่าวันนี้นะครับพี่น้องการที่จะพิจารณานะครับในสิ่งที่อยู่รอบตัวเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของเราทั้งสิ้นหน้าที่ของเรานอกจาก นะครับมีอามานะห์มีความรับผิดชอบในหลายๆสิ่งต้องตรวจสอบตัวเองเพิ่มขึ้นอีกด้วยวันนี้พี่น้องที่รักและเคารพมีโครงการหนึ่งนะครับที่เป็นโครงการต่อเนื่องนะจากช่วงเศรษฐกิจที่ผันผวนนะครับอันเนื่องมาจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นั่นก็คือโครงการคนละครึ่ง แต่วันนี้นะครับหวนกลับมาอีกหนึ่งครั้งเป็นโครงการคนละครึ่ง plus ก็มีหลายต่อหลายท่านนะครับที่มีการลงทะเบียนทั้งผู้ซื้อนะครับแล้วก็เป็นผู้ค้า ตามร้านค้าต่างๆเช่นเดียวกันพี่น้องก็ยังมีบางส่วนที่ นะผิดหวังเนื่องจากการไม่สามารถที่จะลงทะเบียนได้ตามกำหนดการที่ทางรัฐได้แจ้งเอาไว้ แต่นั่นแหละพี่น้องเป็นโครงการที่รัฐนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจใช้โครงการนี้เป็นการกระตุ้นให้ทั้ง ผู้ที่เป็นเจ้าของร้านก็ดีหรือว่าผู้ที่เป็นลูกค้าก็ดีได้มีการนำเงินของตัวเองเนี่ยนะครับไปใช้จ่ายตามร้านค้าตามวัตถุประสงค์ของโครงการ แต่สิ่งเหล่านี้พี่น้องครับเป็นโครงการที่กำหนดขึ้นมา โดยรัฐบาลเพื่อที่จะกระตุ้นการแก้ไขเศรษฐกิจ แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกกับพี่น้องต่อไปนี้ไม่ใช่โครงการนะครับคนละครึ่งที่คิดด้วยกับ อะไรทางฝั่งรัฐบาลแต่เป็นโครงการคนละครึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมจึงอยากให้พี่น้องได้พิจารณาว่า สิ่งรอบตัวนั้นถ้าหากว่าเรามองรายละเอียดของมันอย่างถี่ถ้วนนะครับมันจะมีนะส่วนต่างๆแล้วก็หลายส่วนโดยซ้ำไปที่จะไปตรงกับหลักการของศาสนา ซึ่งโครงการคนละครึ่งนี้นะครับมีหะดีษบทหนึ่งที่บันทึกโดยอิหมัมเอ่อบันทึกโดย รายงานโดยนะครับท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านเล่าให้ฟังท่านเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าอินนีซะมิอตุรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล ฉันผมได้ยิน ได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้พูดเอาไว้ กอลัลลอฮุตะอาลาซึ่ง รอซูลบอกว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าหมายความว่าหะดีษที่ผมจะบอกต่อไปนี้เป็นหะดีษกุดซี นะครับเป็นหะดีษกุดซีที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ากอซัมตุสศอลาตะบัยนีวะบัยนะอับดีนิสฟัยนี ฉันหมายถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แบ่งการละหมาดระหว่างฉันและระหว่างบ่าวของฉันนั้นคนละครึ่งเป็นสองครึ่งหรือว่าเป็นสองส่วนด้วยกันวะลิอับดีมาซะอะละและสำหรับบ่าวของฉันตามแต่เขาจะขอ เพราะงั้น สิ่งที่เราวอนขอจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับในการละหมาด ในการละหมาดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับ จะมอบให้ตามแต่เขาจะขอ อัลลอฮ์บอกว่าฟาอิซากอลัลอับดุเมื่อบ่าวของฉันกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน การสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ผู้ทรง เจ้าของผู้ทรงเป็นเจ้าของแห่งสากลโลกพี่น้องคุ้นไหมสุเราะห์นี้ขึ้นต้นว่าอัลฮัมดุลิลละห์ สุเราะห์อัลฟาติฮะห์ครับ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับพวกเรา นะ เมื่อบ่าว กล่าวประโยคนี้ก็อัลลอฮุตะอาลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฮามิดานีอับดี บ่าวของฉันกำลังสรรเสริญฉัน บ่าวของพระองค์กำลังสรรเสริญพระองค์วะอิซากอละ วะอิซากอละ เมื่อบ่าวกล่าวในอายะห์ต่อมาอัลเราะห์มานิรเราะฮีมอัลลอฮ์บอกพี่น้อง อัสนาอะลาอะลัยยะอับดีบ่าวของฉันกำลังสรรเสริญฉัน ทุกครั้งที่เราละหมาดพี่น้องเรามีซูเราะห์นี้ตั้งแต่อายะห์ที่หนึ่งอายะห์ที่สองเช่นเดียวกันนะครับ วะอิซากอละมาลิกิเยามิดดีน นะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเมื่อบ่าวของฉัน กล่าวคำว่ามาลิกิเยามิดดีนก็ละอัลลอฮ์บอกว่ามัจญะดานีอับดี บ่าวของฉันกำลังสรรเสริญเทิดทูนแซ่ซ้องต่อฉัน นะฟาอิซากอละอียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีนเมื่อบ่าวกล่าวว่าอียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีนในครึ่งหลัง พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฮาซาบัยนีอับดี วะลีอับดีมาซาอะละ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะ มันคือสิ่งที่อยู่ระหว่างฉันกับบ่าวของฉันเท่านั้น และวะลีอับดีมาซาอะละมันจะเป็น สำหรับบ่าวของฉันในสิ่งใดก็ตามที่เขาวอนขอฟะอิซากอละอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมฆอยริลมักดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีน อามีน และเมื่อ บ่าวของฉันอ่านอายะห์สุดท้ายอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมจนกระทั่งถึงวะลัดฎอลีนพระองค์บอกกับพวกเราว่ากอละฮาซาลิอับดีวะลิอับดี มาซาอะละ สิ่งนี้ เป็นสิ่งที่อยู่ระหว่างฉันและบ่าวของฉันตราบเท่าที่เขาจะขออะไรก็ตาม พี่น้องครับในหะดีษนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมย้ำให้กับพวกเรานะว่า ครึ่งหนึ่งที่เราตามหาวันนี้เราพยายามตามหาครึ่งชีวิต บางครั้งเราพยายามหาส่วนที่ขาดไป แต่เราไม่เคยอิ่มอกอิ่มใจกับสิ่งที่มีอยู่ ในขณะเดียวกันวันนี้เราอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ในทุกๆวันในทุกๆครั้งของการละหมาดแต่เรากลับลืมไปว่าในครึ่งหนึ่งเป็นการสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอีกครึ่งท้ายเป็นการวอนขอจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันจะมีสิทธิ์ใดที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ที่รอซูลนำเอาคำพูดของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาบอกกับพวกเราให้เราใช้โอกาสนี้ในการขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประเด็นมันก็คือว่าและเราจะขออะไรพี่น้อง วันนี้เรามีสิ่งที่ขอเยอะไปหมดเราขาดอะไรเราก็จะขอสิ่งนั้น แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้พี่น้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าอะไรนะในวันนี้ที่เราอยากจะตั้งคำถามกับตัวเองมากที่สุดและอยากจะขอกับอัลลอฮ์มากที่สุดพี่น้องลองนึกดูตื่นเช้าขึ้นมาเราทำอะไรเป็นอย่างแรก เราแปรงฟันเราทำความสะอาดปากของเรา เราอาบน้ำเราทำความสะอาดร่างกายของเราเราซักเสื้อซักผ้าเราทำความสะอาดเสื้อผ้าของเรา แต่พี่น้องลืมไปไหมว่าสิ่งที่เราต้องทำความสะอาดให้มากที่สุดนั่นคือหัวใจของเราและอะไรล่ะมันจะซักหัวใจของเราได้ดีที่สุดพี่น้องนั่นก็คือการอิสติฆฟาร นั่นคือการขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อภัยโทษให้พระองค์อภัยโทษเพราะว่าปากของเราไม่ใช่ละที่พาเราไปสู่นรก มือของเราใช่ไหมล่ะที่รอซูลบอกว่าเอาละท่านไปอาบน้ำละหมาดแล้วน้ำละหมาดมันผ่านตรงไหนก็ตามที่ท่านอาบบาปจะหลุดไป และผลสุดท้ายพี่น้องมันจะไปกรองมามันจะไปตกผลึกอยู่ที่หัวใจของพี่น้องมือทำแต่หัวใจกลับตายด้านปากทำหัวใจตายด้านและนั่นแหละคือผลลัพธ์ที่พวกเรานั้นจำเป็นจะต้องอิสติฆฟาร์จำเป็นจะต้องขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องคงทึ่งนะว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันหนึ่งท่านอิสติฆฟาร์ ทั้งๆที่ท่านเองไม่มีบาปปรากฏแม้แต่น้อยแต่ท่านก็หมั่นที่จะขออิสติฆฟาร์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสม่ำเสมอวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้ง นั่นเป็นค่าเฉลี่ยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสำหรับคนที่ไม่มีบาปติดตัวชะไหนเลยพี่น้อง เราลองมองดูหัวใจของเราตัวของเราพี่น้องครับ เราใช้โครงการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นประโยชน์ขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในจังหวะในโอกาสที่วันนี้หัวใจของเรายังผูกอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรายังมีโอกาสที่จะนึกถึงในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้และท้ายที่สุดพี่น้องผมมีคำพูดหนึ่งนะครับของท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านบอกเอาไว้อย่างนี้เพราะว่าสิ่งที่มันจะติดตัวผู้ศรัทธามันอาจจะเกิดขึ้นกับผู้ศรัทธาด้วยกันท่านบอกไว้อย่างนี้ มินอาซอมิคุบุซิลกุลูบ สิ่งที่สกปรกที่มันเกิดขึ้นในหัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คืออันยากูนะฟีฟีกอลบิลอับดิกิลลุลลิคิยาริลมุมินีน คือ ความอาฆาตมาตร้ายความรู้สึกไม่ดี ในหัวใจของบ่าวคนหนึ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ศรัทธาคนดีๆทั้งหลายต่างหาก เพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากนะครับไม่ว่าวันนี้เราจะมีชีวิตอยู่ไม่ว่าวันนี้ใครจะจากเราไปอย่าให้หลงเหลือความรู้สึกไม่ดี ของใครก็ตามไว้ในหัวใจของเรา ให้อัลลอฮ์เป็นตัวกลางให้อัลลอฮ์เป็นผู้ที่อยู่กึ่งกลาง นะครับในการวอนขอต่อพระองค์ให้พระองค์ทรงอภัยโทษให้กับตัวเรา ให้พระองค์ทรงอภัยโทษให้กับใครก็ตามถึงแม้ว่านะครับแรงกระเพื่อมความไม่ดีต่างๆมันจะสะท้อนมาถึงตัวเรามากแค่ไหนก็ตามอะกูลูกอลีฮาดะวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมบินวัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม